ห้า เวอร์ชัน PS5 ว่ะ
ภาพมันจะลื่นกว่า
อืม
อืม Where's my water?
โอ้ผู้หญิงที่หนึ่งเลยเนี่ย
เยอะกลัว เฮียพิชูเฮียพิชู ช่ำ ช่ำนะโคตรช่ำ
โอ้ย เอ้ย
พวกคุณเก่งกันเกินไปหรือเปล่า เอากูออกไป
อันดับสองเป็น No Finger ดิ No Finger No Finger No Finger เย้
นี่โหดกันจังวะ ผมเป็นพระราชา ไอ้ยะ เรียบร้อย ที่สองคนเอง โอ้โหเหี้ย หายไปเยอะเลยนะ โอ้โห
ด่านอะไรวะเนี่ย
กูเกลียดสัตว์เลยเนี่ย survival เฮ้ย ไม่ใช่ดิ ไปเส้นชัยนี่หว่า finish line
อ๋อ
หมุนติ้วอะ
เออ อย่างโล
เหยี่ยมโล ไป
ไอ้กูขี่หัวใครวะเนี่ย
มาวิ่งกันไปเป็นแบบหมู่คณะขนาดนั้นวะ หิวเลย
เฮ้ย
เยี่ยมโล
โอ้ยเกือบตก
แต่กูตก
ไอ้เหี้ยตกอ๋อ
ก็มาตรง checkpoint พอดีเลย
จะถึงเส้นชัยอยู่แล้วเมื่อกี้ตก
ฮะ ฮะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ย เย้
มันต้องโดดสิครับ เฮ้ย อะไรวะเนี่ย สบายนะ
การหมุนย้อนสอนการหมุนย้อนสอน
ไอ้เหี้ย
การหมุนย้อนสอน
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
เออ
สเต็ป assassin ไปแล้วตกเหว ยังมั่วซั่วอยู่เลยเรียบร้อยโอ้โหแล้วบางคนไม่ครบด้วยนะเวลาหมดก่อน โอ้โหหายหมดเลย
คิดไม่ถึงอันนี้มีใครคิดไปถึง
อ่านี่อีกแล้วอะ เราจะอยู่ด้วยกันไหมหรือเราจะแยกกัน
กูขอแยกนะ
ผมอยากลุมสกรรมไอ้คนที่มันเป็นส่วนเกินอะ
โทษนั้นถึงตัว
เราเป็นพวกสวนกระแสแหละ
ไม่รู้จะมีพื้นตกหรือเปล่า
อย่ามาอยู่ใกล้กันดิวะ
เออ เออ เป็นนาฬิกาเลย
ครับ
อาทิตย์
มันไม่มีความสวยแล้วเนี่ย
เออเฮ้ยเออ
ไปแล้วหนึ่ง
เฮ้ยอุ้ยเยอะ
อุ้ยอุ้ยเป็นว่วงกันกระจุยเลย อุ้ย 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 หลุดอีกแล้วเอาอีกแล้ว
อ่ะอ่ะอุ้ย
อุ้ย
ยังรอดด้วย โดนปัดไปทีหนึ่งเมื่อกี้ เสียวอยู่
<coughs> Final แล้วปะ
น่าจะใช่
How to play คุกเกี้ยนี้อะไรวะเนี่ย
หลอกกันบ้าน
โอ้โห โอ้เชิด ก็ไปเส้นชัยนี่ ตกได้รอบเดียวปะ
ตกไม่หลายรอบ เฮ้ยเฮ้ย
เอ้ยตามเข้าไปตามเข้าไป
อ้าวเย้
ตามเข้าไป
รอกันบ้านชัด
ตามเข้าไป ตามเข้าไป ตามเข้าไป
ๆเอ้ย อ๋อ
เอ้ย นั่นคือผู้เปิดทาง เฮ้ย กูไปแล้ว
เฮ้ยเออได้อยู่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 
แล้วมันหายไปเลยเหรอวะ มีคนปั่นทางไม่ง่ายสัตว์วิ่งตรงยาวพี่เอก
เออ
อะไรวะเนี่ย
อืม
หูสวายเหรอ
แยมโลเออ
Last man stand โอ้โห
แล้วนะค่อยๆขึ้นเรื่อย
กูเห็นสภาพตัวเอง
ๆเฮ้ยอย่าพักดิ ดูน้ำแม่งขึ้นมาแล้ว
เหี้ยโคตรไว ไวสัตว์ เออ โอ้ โอ้
เฮ้ยเอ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 ้ยยังไงยังไงเอ้ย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 
โอ้
เออ
เฮ้ยอย่าไปหาเรื่องเขา
เออเอาตัวให้รอดกัน
เออ โอ้
อ่ะอ่ะ
โอ้
อ่ะ อ่ะอ่ะอ่ะ
โอ้ สวัสดี
เฮ้ยเฮ้ยสัตว์เอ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 ้ย
เออ เออ เออเออเออ
เอ้ยเอ้ยยังยัง ยังอยู่ยังอยู่อ่ะอ่ะ เฮ้ยอย่ามาบังอย่ามาบังอย่ามาบัง
โคตรเร็ว
อ่ะ อ่ะ
เหลืออาร์ตกับแมทเฉยอะ
เอ้ยมาอย่าไปอย่าไป เอ้ยถือว่าพี่ขอวะ ทีไรโอ้ ครั้งแรกเลยครั้งแรก เฮ้ยครั้งแรก ดีใจ
แม่ง แม่งลงหลุมพอดี เด้งไปเด้งมาปุ๊บ มันไวเกินเลยใช่
เย้ครั้งแรกอ่ะ
อืม